ปีใหม่ โปรใหม่ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร ร้านมาลุช็อปมีบริการเติม Robux rate ห้า และกด game pass ถึง rate แปด ไม่ว่าจะเป็น Anime Adventure Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมมาใช้บริการกันที่มาลุช็อป ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป แอะ เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะฮะ และในวันนี้ผมเรามากันที่ map Blox Fruits เฮ้ยเดี๋ยวนะใครเอาผลปีศาจมาไว้ข้างบนนี้วะเนี่ยเออแต่ว่าช่างมันนะครับ ในวันนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาทำอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งนะครับทุกคนหรือว่าทำ quest หนึ่งนั่นเองเรียกว่า quest ได้ปะวะนั่นก็คือเราจะมาตามหาคนใจดีนะครับทุกคนก็คือผมเนี่ยจะไปทำการขอผลปีศาจนะก็คือผลปีศาจดีอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดว่ามีใครให้ผลปีศาจดีๆกับเรานะครับผมก็จะกดเกมพาสให้เลยนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับผมก็มีงบอยู่ แปดร้อย Robux นะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีคนใจดีกี่คนหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันนะครับซึ่งเราก็อาจจะกดเกมพาสเป็นพวกเอ่อคูณสองอัตรา drop อะไรประมาณเนี้ยคูณสองเงินหรือว่าคูณสองค่า mastery อะไรก็ว่าไปนะครับทุกคนภายในงบที่เรามีนั่นเองนะฮะเดี๋ยววันนี้เราก็มาดูกันนะครับผมว่าจะมีคนใจดีให้ผลปีศาจเราหรือเปล่านะครับก็คือใครที่หยิ่งเนี่ยแบบว่าพี่ขอผลหน่อยแล้วก็ไม่สนใจเราเนี่ยนะครับก็อดไปนะส่วนใครที่ใจดีเอาผลปีศาจให้เราก็อาจจะได้เกมพาสฟรีไปนั่นเองนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปที่เกาะลิงก่อนละกันหวังว่าจะมีคนอยู่นะครับเราจะได้ขอผลปีศาจได้นะทุกคนก่อนอื่นเราก็ต้องซื้อเรือฟรีกันก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยงบเราไม่มีเลยนะครับยังไม่ได้ตีมงตีมอนอะไรเลยนะทุกคนค่อยๆไปกับเรือฟรีบอกเลยว่าเรือโคตรเท่โอเคล่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเกาะลิงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็มาเจอคนคนหนึ่งเว้ยทุกคนไม่รู้ว่าเขาอยู่หรือเปล่าเขาลอยแบบนี้หรือว่าเขาเปิดโปรอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวเราลองทักทายก่อนนะครับผมเอ้าออกไปซะงั้นอะไรวะเนี่ยยังไม่ได้ทักทายเลยเดี๋ยวเราลองพิมพ์ไปในแชทโลกเลยแล้วกันเผื่อมีใครเห็นนะครับพี่ครับพี่ครับมีใครอยู่บ้างครับนี่ครับผมไม่รู้ว่าจะมีใครใจดีหรือเปล่านะครับผมมีใครอยู่บ้างครับจะมีใครตอบเราหรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงนี่ไงผมขอผลปีศาจหน่อยครับพี่นี่ครับผมอ่ะเราพิมพ์ไปแบบนี้เลยไม่รู้ว่าเขาจะสนใจเราหรือเปล่านะซึ่งชายคนนี้รู้สึกว่าเขาจะ รู้สึกว่าเขาจะโดนลิงฆ่ายังไงล่ะเออคนอื่นอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ที่เกาะลิงนี่คือมันไม่ค่อยมีใครเลยอะทุกคนเราคงต้องมองหาแต่ว่ามือใหม่เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยู่นี่กันไงทำไงดีวะเนี่ยมันจะมีใครใจดีแบบเป็นคนไทยเปล่าวะเฮ้ยนี่ไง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 เฮ้ยสิบสองวายเอาว่ะผม เฮ้ยมึงอย่าเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าฆ่ากูดิเฮ้ยผมขอผลหน่อยครับเฮ้ยหรือว่าเราเข้ามาเราจะได้เลยเหรอผมไม่มีตังค์นี่เป็นไงแต่เขาไม่ตอบเราเลยอ่ะทุกคนหรือว่าเขาอ่านไม่อ่านไม่ได้เดี๋ยวผมลองพิมพ์แบบเอ้ยให้ผลกิโลเลยเหรอมีผลดีๆไหมพี่เขาให้ผลกิโลเหรอผลโลเกียเงี้ยมีเปล่าพี่ผลโล อ่ะพิมพ์ไปแบบนี้มันจะได้ดูเหมือนเด็กหน่อยพี่เขามีปะเฮ้ยแต่เมื่อกี้เหมือนเขาจะให้กิโลเรานะเดี๋ยวเขาน่าจะค้นอยู่นะทุกคนแต่เขาไม่ตอบเลยไม่โอ้โห โอ้มีผลอะไรที่ดีกว่าไหมครับเอาวะเฮ้ยแต่อย่างน้อยๆก็คือเขาก็จะให้นะถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีผลดีเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเรามาแล้วแล้วแล้วเราได้เลยเหรอเราเจอคนใจดีเลยเหรอผลดีผลไหนครับพี่นี่ผลไหนครับพี่ผลดีขอหน่อยผมไม่มีผลฟาร์มนี่ เฮ้ยเนียนปะเนียนปะผมว่าเขาน่าจะไม่รู้จักผมนะเพราะว่าผมไม่ได้ดังใน Blox Fruits นะทุกคนเอาพี่ทำไมพี่พิมพ์ช้าจังอะพี่พี่คุยกับผมหน่อยดิพี่เราต้องทำเป็นเหมือนเด็กครับพี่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  ขอหน่อยครับ เออ สุ่มให้ใหม่ก็ได้ครับใจดีสุ่มให้ใหม่ไหมพี่รอเด็ดเครอวะ กี่นาทีครับหรือว่าเขาจะเอา ไอ ดี หลักมาเขาอาจจะกำลังเข้า ไอ ดี หลักแล้วก็เอา ไอ ดี หลักมาสุ่มให้เราก็เป็นได้นะทุกคนเดี๋ยวรอดูเฮ้ยผมเห็นใครกำลังบินมาใช่เขาหรือเปล่ามีนกตัวหนึ่งกำลังบินมาหรือว่าอันนั้นมันนกวะใช่นกหรือคนวะน่ะ แต่มันบินเหมือนคนนะเวลสามสิบสี่อะไรวะเนี่ยใครก็ได้ครับพี่ขอผลหน่อยไงนี่คือใครวะเนี่ยเขาพิมพ์อยู่ตรงไหนวะเฮ้ยมาหาคนใจดีอะเนี่ยคนไทยใจดีหรือเปล่ารอสุ่มผลโอ้พี่พี่พี่สิบสองวายสนใจผมหน่อย หน่อยครับ เราเอาเป็นเนียนๆเนียนๆเป็นเด็กเนียนๆขอร้องเฮ้ยเขาไม่ใจดีไม่สนใจเราเลยอะทุกคน แต่พี่สิบสองวายเมื่อกี้คือเขาหยิบผลเอ่อผลอะไรผลกิโลให้เราอะทุกคนโอ้โหเขาไปแล้ว ไม่นะนั่นไงผมว่าแล้วมันต้องมีคนที่แบบว่าไม่สนใจเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขอต่อไปเราอาจจะต้องย้ายเซิร์ฟหรืออะไรก็ตามแต่นะแต่ว่าเราจะต้องหาต่อไปจนกว่าจะเจอคนใจดีแล้วเราก็จะได้ตอบแทนเขานะครับทุกคนเฮ้ยแล้วพอผมเข้ามาที่เซิร์ฟใหม่มันก็มีคนขอผลเหมือนกันว่ะทุกคนอะไรกันฟะเนี่ยเราจะมาเจอแต่คนขอผลอย่างนั้นนะหรือเดี๋ยวเราลองพิมพ์ก่อนมีคนไทยไหม มีคน คนไทยไหมครับนี่ครับลองพิมพ์โอ้โหแล้วคือเขาคุยกันภาษาอะไรวะเนี่ยผมว่าเซิร์ฟนี้น่าจะไม่มีคนไทยว่ะเฮ้ยนี่ผมเจอคนผมเจอคนผมลองไปขอกันดูก่อนแล้วกัน อุ้ยแล้วเขาไม่น่าจะใช่คนไทยอะทุกคนสักคนเฮ้ยเฮ้ยมีผลแสงผลแสงมีผลแสงมาทุกคน มีคนมามีคนมาเดี๋ยวผมไปขอคนนั้นดีกว่าเผื่อเขาเป็นคนไทยโอ้โอ้โอ้กระโดดก็ไม่ขึ้นโอ้ยตัวผมมันจะกากอะไรขนาดนี้วะเนี่ยทุกคนอุ้ยอุ้ยคนไทยเปล่าคนไทยเปล่าเฮ้ยพี่แต่ชื่อมันเออชื่อโอ้นี่มันดาบแสงอันใหม่เลยนะทำไมมันเท่อย่างวะเอาทุกคนพี่เขากำลังสุ่มอยู่เลยเขาทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยพี่เฮ้ยขอขอขอได้ไหมไหมพี่เฮ้ยเอาเขาเก็บเฉยเขาไม่ให้เราหรอไม่เชื่อขอผลภาษาอังกฤษมันเขียนว่าเอาเฮียเขาไปเขาไปแล้วเอาเขาไปไหนแล้วอะทุกคนโอ้โหโหพี่ พี่ผมขอหน่อย เชสเชสมีโชว์มีโชว์ผลแสง มีโชว์ความโหดพี่ขอหน่อยดิพี่ผลทรายเมื่อกี้มึงจะเก็บไว้ทำไมอ่ะพี่ขอแค่นี้ไม่ได้พี่โหใจร้ายเกินโอเคทุกคนแล้วเราก็มาในเซิร์ฟที่สามกันนะครับเรามาหาผู้โชคดีแล้วก็ผู้ใจดีกันหน่อยละกันว่ามีหรือเปล่านะครับผมที่เซิร์ฟนี้แต่ผมยังไม่สังเกตเห็นใครสักคนเลยนะครับทุกคนตอนนี้ไม่มีแต่คนขอฟุตอะไรวะเนี่ยเฮ้ยการหาคนไทยว่ายากแล้วแต่ว่าหาคนใจดีก็ยิ่งยากยิ่งกว่าถ้ามีคนไทยผมจะ อ่ะกูพิมพ์อย่างนี้เลยจะแจกของครับนี่มาเลยอ่ะ มีไหมเอามีไหมเอาแสดงตัวมาแบบนี้คนไทยคนไทยน้ำใจงามไปไหนหมดเฮ้ยนี่ไงนี่ไงใครอ่ะใครอ่ะ ใครอ่ะ คนไทยปะเนี่ยพี่เดี๋ยวลองถามก่อนพี่พี่พี่เฮ้ยเฮ้ยคนไทยเปล่าพี่เอาว่ะอุ้ยเขาเป็นทหารเรือว่ะคนนี้ทุกคน เอาเอามึงยิงกูทำไมเนี่ยกูทำอะไรผิดเนี่ย เอ้ยเฮ้ยมาสองคนเลยว่ะมีคนไทยไหมครับอ่ะลองพิมพ์ดูดิเอาเฮ้ยมาอย่างไวไอ้เชี่ยคือบอกจะแจกของมาอย่างไวเลยเหรอไม่มั่นใจแล้วว่าเขาใช่คนไทยหรือเปล่านะครับผมเอาว่ะเอางี้ดีกว่าใครให้ผลคนแรกดีกว่าผมขอผลหน่อยครับนี่ครับผมอ้าวไอสัตว์อันนี้ก็ <laughs> อันนี้ก็มาขอฟุตเหมือนกันให้ผมให้ผมให้ผมพี่พี่ให้ผมเฮ้ยพี่ผมขอ พี่ผมขอ เฮ้ยเอาไอเชี่ยผมไม่ได้ทุกคน no no เขากินไปแล้วโอ้ โอ้พี่โอ้แล้วคนนั้นคือดวงจะได้เกมพาสไม่ได้เกมพาสโอ้มีผลพามาด้วยโอ้โหคนมาเยอะเลยตอนนี้ทุกคน ใครก็ได้ครับผมขอผลหน่อย โอ้แล้วเขาใส่นัวกันเขาไม่สนใจผมเลยอ่ะตอนเนี้ยทุกคนโอ้แล้วพี่คนนี้คือเขาใจดีนะเนี่ยคนเนี้ยใจดี โอ้สมกับการเป็นทหารเรือเลยอ่ะทุกคนเขาดันวางผลไม่ตรงกับผมมาดิ ผมไม่ได้ดิ โอ้เป็นกรรมโอ้โหแล้วทางนั้นก็คือนัวกันเลยเอ้ากูไม่มาดูต่อสู้วะเนี่ย กูว่าขอผลปีศาจนะเว้ยเพื่อน ขอร้องละ โอ้ ตึงเกินผลเสือตึงเกิน เอาแล้วคนอยู่ก่อนนี้มันเยอะจริงนะทุกคนแต่มันไม่มีคนไทยเลยเนี่ยเฮ้ยทุกคนตอนนี้เหมือนเขากำลังจะโชว์ผลกันเฮ้ย เขาทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวลองถามก่อนว่าขอผลได้ไหมครับ ผมไม่มีผลใช้ เขาจะสนใจเราหรือเปล่าทุกคนเขาให้เราได้ไหมแค่นี้โอ้แต่ว่าดูจากแคนหรือว่ากิลเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกลุ่มโจรสลัดเนี่ยคือผมว่าไม่น่าใช่คนไทยละ โอ้เฮ้ยเขาให้ผลสโมกเราเหรอเฮ้ยเขาให้ว่ะเฮ้ยเอาเรื่องคนไทยไหมครับไทยไหมครับพี่เอาว่ะเฮ้ยผมเข้ามาเซิร์ฟนี้ผมได้เลยว่ะทุกคนเราได้ผล smoke ฮะเดี๋ยวเรากินเลยละกัน งำเข้าไปนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเขา add มาด้วยว่ะเขา add มาว่ะเอาดิเอาดิเอาดิอ่าไม่ไม่ไม่มึงกูขอผลมืดมึงไม่ให้ไม่เอาไม่ไม่เอาแล้วจังหวะนี้คือไม่เอาแล้วเรา gift ให้กับคนนี้เลยดีกว่าเพราะว่าเขาให้ผลเรานะครับทุกคนอ่ะผมว่าไม่น่าจะใช่คนไทยแล้วตอนนี้ผมลองถามเขาก่อนว่าเขาต้องการอะไรนะครับทุกคนนี่แต่ว่า เอองบเราไม่เยอะนะงบเรามีไม่เยอะเขาต้องการอะไรคืออะไรฟะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผม gift เลยแล้วกันนะครับทุกคนเอาเป็นว่าเราประหยัดงบก่อนเขาไม่ใช่คนไทยไงทุกคนเอาเป็นอัตรา drop แล้วกันดีปะโอเคทุกคนแล้วผมก็จะทำการ gift อัตรา drop ให้เขาละกันนะครับคนนี้เลยที่เขาให้ของเรานะฮะนี่เลย gift ของขวัญไปเลยเป็นที่เรียบร้อยปริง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 นี่ เฮ้ยเขาไปไหนแล้วคุยกับผมหน่อยพี่พี่เห็นไหมเนี่ยผมให้ของพี่เนี่ยขอบคุณครับเราก็ขอบคุณเขานะครับผมสำหรับผลปีศาจเฮ้ยเขาให้ผลเราเหรอเขาจะให้ผลดีเราเหรอผลเมราเมเอ้ยเมโลเมโลเหรอเชื่อแต่เราไม่เจอคนไทยใจจริงๆผมอยากจะได้เป็นคนไทยนะทุกคนเราจะได้คุยรู้เรื่องหน่อยเพราะว่าผมก็คุยกับต่างชาติไม่ค่อยรู้เรื่องว่ะเอาจริงเนี่ยก็ผมจะได้คลิปนะการตามหาของเรามันค่อนข้างที่จะยาวนานเลยนะครับทุกคนว่าผมน่าจะพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเอาไว้ให้กับผู้โชคดีคนไทยในคลิปหน้าละกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปแบบนี้อีกนะครับผมใครใจดีกับเราเราก็ใจดีคืนโดยการแจกเกมพาสนั่นเองนะครับทุกคนเฮ้ยเราตั้งชื่อคอนเทนต์นี้ว่าอะไรดีวะใจมาใจกลับดีปะเอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนน้องๆคนไทยก็ถ้าเจอแบบนุบๆแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมให้ผลกันด้วยนะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พี่ก็ตามนะแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนๆแบบชาว Blox Fruits ที่เขามาเล่นใหม่อะไรเงี้ยนะครับผมถือว่าเป็นการต้อนรับนะเมื่อเขาเจอคนใจดีเขาก็จะรู้สึกแบบเออประทับใจแล้วเขาก็จะมีกำลังใจในการเล่นอะไรประมาณนี้นะผมส่งเสริมสังคมเกมให้ดีขึ้น แต่ก็น่าจะเกี่ยวแหละนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ใครอยากให้แจกอีกก็คนละหนึ่งไลค์ละกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะบ๊ายบายเจอกัน